สวัสดีค่ะสาววายรีแอคค่ะ และแล้ววันนี้ก็มาถึงที่เราจะได้ React Official Trailer Beside the Sky ต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะคะ ก็เป็นโปรเจกต์ของ Fourever You นะคะ part สองอยากดู trailer มากแบบตื่นเต้นมาก ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ทะเลไม่สวยเลย
อืม
แต่ทะเลจะสวยหรือไม่สวยก็ไม่สำคัญหรอก
โอ้โห ประโยคก็แบบแรงมากเลยอ่ะ
ไม่น่าเกิดมาเป็นลูกกูเลย อยากกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
โอ้โห คือถ้าเราเจอประโยคแบบนั้นอะ นี่ก็แบบ คำคำนั้นมันก็จะอยู่ในหัวตลอดว่าแบบ เราเป็นคนไม่เป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอวะทำไมแบบเขาถึงพูดแบบนั้นกับเราอะ คือบทแบบ
เพราะสำหรับผม
รวมถึงตัวฉันด้วย
มันก็เหมือนเดิมทุกวัน
เอาเด็กๆมาถ่ายรูปกันหนึ่ง สองสาม
แม่จิ๋วจริงๆด้วย
ฝันจะตั้งใจเรียน สอบติดหมอให้ได้ แล้วไปเป็นหมอกับฟ้านะ
ไว้เป็นหมอด้วยกันนะ คงไม่ได้เจออีกนานเลยนะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ครับ
โอ้ย เออ
ฝุ่นไม่ได้เจอตั้งนานอ่ะฝุ่นเป็นไงบ้าง สบายดีไหมครับ พี่ฟ้าก็นึกว่าจะไม่ได้เจอฝุ่นอีกแล้วนะครับเนี่ย
ถ้าเราไม่ได้เจอกันที่นี่ก็
อุ๊ยอันนี้ ภาพภาพแบบชอบอะคือสวยอะชอบมาก
คงจะไม่ได้เจอกันอีกเลยใช่ไหมครับ
พี่ฟ้าเคยบอกว่าไง ถ้าหลงทางอ่ะแล้วพี่ฟ้าจะตามหาเอง
อืมน่ารักอ่ะ
ทำไมถึงชอบถ่ายรูปท้องฟ้าเหรอครับ
มันสวยดีนะครับ
พอฝนตกท้องฟ้าก็ไม่สวย ไม่มีใครอยากมองเรา แต่บางคนน่ะก็เรียนรู้ที่จะมีความสุขท่ามกลางสายฝนนะครับ
เรียนรู้ที่มีความสุขท่ามกลางสายฝน
เหมือนไฟจะดับอยู่แล้วนะครับ แต่พี่ฟ้าจะอยู่ด้วย ถ้ากลัวก็
อืม
จับมือไว้ก็ได้นะครับ
พี่ฟ้าจะอยู่ด้วยจนกว่าผมจะหลับเลยใช่ไหมครับ
คุณไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วนะ เรื่องหนักๆบางเรื่องที่แบกรับอยู่อะแบ่งให้พี่ฟ้าได้นะครับ
อืม
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมอะมึงถึงชอบถ่ายรูปท้องฟ้า มึงชอบฟ้าไง
เราคิด
เพราะว่าชอบฟ้าไงล่ะเออก็ถูกแล้วนอนเนาะ
ออกแล้ววิธีที่จะ
ให้นอน แผนมันจะสำเร็จไหมเนี่ย
ทำให้แมวได้คุยกับพี่ฟ้า ไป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 
ทายนี่ได้แต่ใดมา
ไป
พี่ฟ้าคะ ทานให้อร่อยนะคะ
กูแค่
เอ้ย ช็อตนี้น่ารักอ่ะ เหมือนแบบลูกแมวสี่ตัวแต่ว่าคนคนละ character ยืนแบบ อย่างเงี้ย
อยากอยู่ข้างๆพี่ฟ้า
แล้วมึงรู้ไหมว่าเป็นใคร ไม่รู้อะดูจากที่เขาฝากคนหนึ่งมาแบบเนี้ยเขาคงไม่อยากให้กูรู้
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขานึกขึ้นได้ว่าคนใกล้ตัวสามารถจับต้องได้มากกว่าคนที่อยู่ในจดหมาย แล้วเขาก็หายไปได้เลย มึงก็ไม่มีสิทธิ์ตามเขานะเว้ย มึงชอบเขาขนาดนี้แล้วอะมึงจะปล่อยให้เรื่องระหว่างมึงกับเขาเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
เออ ถูกพี่ต้นฟ้าต้องฟังพี่โจไว้ นี่คือ life coach เลยนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ้า
ฝุ่นโกหกพี่ใช่ไหม
เปล่า
อืม
พี่รู้เรื่องฝันแล้ว
นะครับ ฝุ่นไม่ได้ฆ่าฝัน ฝุ่นไม่ได้ตั้งใจ
อืม
มันแย่มากเลยนะ ทั้งสิ่งที่ฝุ่นทำแล้วก็ที่โกหกพี่ด้วยอ่ะ
ทุกคนรักฝันหมดที่ฝุ่นเหมือนตัวซวยไง แต่ว่ามันก็ไม่ดีนะสักอย่างอะ
อืม
แต่พี่ฟ้าคงเกลียดฝุ่นแล้วแหละ
อื มน้องโทษแต่ตัวเองอ่ะ
ขอโทษครับ
แม้ว่าเราสองต้องห่างกัน ให้เธอรู้เราอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน
เมื่อก่อนอะเวลาฝุ่นมองท้องฟ้าฝุ่นก็จะถามกับตัวเองตลอดเลย แต่วันนี้ได้คำตอบละ
ได้ดูข้างเธอ
อ้า Beside the Sky ออนวันแรกสิบแปดธันวา สิบแปดธันวาได้เลย ตัวอย่างแล้วมีทั้ง มีความสุข โรแมนติก เศร้า กุ๊กกิ๊ก แล้วก็กลับมาเศร้า